ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าว TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้นั้นครับ จะเป็นเรื่องราวเร้นลับ เกี่ยวกับความอาถรรพ์ของเขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรี ทุกท่านครับ เรื่องเล่านี้ถ้าหากว่าใครที่รับฟังจนจบแล้ว และเกิดว่าเคยได้รับฟังมาก่อน กรุณาเถอะครับ บอกกันด้วยว่าท่านเคยได้ยินมาบ้างแล้ว และถ้าฟังแล้วรู้สึกอย่างไร กรุณาพิมพ์บอกกันด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ ถ้าเป็นคนในพื้นที่ กรุณาช่วยพิมพ์บอกกันด้วย ว่าตำนานแล้วก็สิ่งที่เล่ากันต่อๆกันมาสำหรับคนพื้นที่นั้นได้ยินมาว่าอย่างไรกันบ้าง แน่นอนครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องราวของความเชื่อและคำทำนาย รวมถึงเรื่องเล่าตำนานอาถรรพ์ความเร้นลับ ก็ล้วนแล้วแต่จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ยังไงก็ถือว่ารับฟังเอาไว้ เพื่อเป็นการเตือนสติและเตือนการกระทำในแต่ละวันของพวกเรา ให้เรานั้นใช้ชีวิตบนความไม่ประมาทครับ เอาละครับ ก่อนจะรับฟังกันนั้น กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดรูปกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับทราบเรื่องราวข่าวสารดีๆ ใหม่ๆ ที่น่าประทับใจได้ทุกๆวันครับ ซึ่งก่อนที่คนอ่านข่าวนั้นจะเล่าเรื่องเล่าสุดอาถรรพ์จากเขื่อนศรีนครินทร์ก็ขอร่วมแสดงความเสียใจ แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องมาวิน ณ เขื่อนศรีนครินทร์ด้วยนะครับ มาร่วมกันแสดงความเสียใจ แสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องกันด้วยนะครับ เรื่องเล่าสุดอาถรรพ์จากเขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนศรีนครินทร์สถานที่ที่สร้างชีวิต และพรากชีวิต และคำล่ำลือสุดอาถรรพ์ ครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านครับ ในเรื่องราวคำล่ำลือสุดอาถรรพ์นี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สร้างชีวิตแล้วก็พรากชีวิต กับปริศนาที่ยังไม่ได้ถูกคลี่คลายของเขื่อนศรีนครินทร์ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เขื่อนศรีนครินทร์นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญครับของการพักผ่อนหย่อนใจ ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เป็นทั้งแหล่งที่ให้ความรู้ และก็แหล่งพักผ่อนทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ แก่ผู้ที่ได้มาเยือนและก็มาเยี่ยมชม ทั้งนี้ครับยังส่งผลทำให้มีการขยายตัวทางการท่องเที่ยวอย่างกว้างขวางขึ้น เช่นแพท่องเที่ยวในอ่างเก็บน้ำ และรวมถึงการศึกษาทางธรรมชาติเป็นต้น ทุกท่านครับสำหรับเขื่อนศรีนครินทร์นั้นเป็นเขื่อนอเนกประสงค์ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมระบบชลประทานผลิตไฟฟ้า บรรเทาอุทกภัย และอำนวยความสะดวกแก่การคมนาคมทางน้ำ ทั้งนี้ครับยังคอยผลักดันน้ำเค็มไม่ให้เข้ามาในบริเวณปากน้ำแม่กลองรวมทั้งยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดเพื่อส่งเสริมการประมง และก็สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับใครที่เคยไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์กันบ้างหรือว่าใครที่มีอาชีพอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์กรุณาบอกกันมาด้วยนะครับว่าท่านเคยไปเที่ยวมาแล้วแล้วเป็นอย่างไรบรรยากาศดีมากน้อยขนาดไหน สามารถพิมพ์บอกกันมาได้นะครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ครับซึ่งเขื่อนศรีนครินทร์นี้เป็นลักษณะหินถมแกนดินเหนียวที่มีความสูง140เมตรโดยที่มีลักษณะเฉพาะที่สามารถกักเก็บน้ำได้มากที่สุดของประเทศไทย แล้วก็สร้างขึ้นบนแม่น้ำแคว บริเวณบ้านเจ้าเณร ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี และก็นับได้ว่าเป็นเขื่อนแห่งที่ 8 ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ได้สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกของคนในชุมชน รวมถึงได้ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งได้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2516 แล้วก็เปิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2524 ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนและแล้วเราก็มาถึงในเนื้อหาที่มีใจความสำคัญกับเรื่องราวนี้แล้วครับถ้ายังไงตั้งใจรับฟังกันให้จบแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันให้ดีครับ แน่นอนนะครับว่านอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแล้วครับ คำล่ำลือที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กัน นั่นก็คงเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวแล้วก็อาถรรพ์เกี่ยวกับสถานที่ลึกลับแห่งนี้ ซึ่งลึกลงไปในแผ่นน้ำครับกลับมีเงื่อนงำบางอย่างนั้นซ่อนอยู่ แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่หลายคนนั้นต้องมาสังเวยชีวิต จมดิ่งสู่ใต้พื้นบาดาลแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับกดไลค์กดติดตามเป็นครอบครัวเดียวกันเชิญรับฟังเนื้อหาสำคัญพร้อมกันได้เลยครับ ปริศนาคำล่ำลือสุดอาถรรพ์ถ้ำลั่นทม ใต้เขื่อนศรีนครินทร์ เรื่องราวดังกล่าวครับได้ถูกเปิดเผยหลังจากที่นักประดาน้ำ ได้ทำการค้นหาผู้สูญหายซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ไม่ไกลจากแพนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็ลึกลงไปจากผืนน้ำนี้เองครับ อาจจะเป็นที่ตั้งของถ้ำลั่นทม เชื่อกันว่า เป็นถ้ำโบราณที่ถูกฝังอยู่ใต้น้ำ โดยคุณเฉลิมพลหงยนต์ ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7 ครับ ได้เล่าว่าเคยมีเรื่องราวของทหาร ได้ลงไปดำน้ำ แล้วไปเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีบาทพระอยู่10 บาทอยู่เบื้องล่าง และเมื่อได้ดำน้ำลงไปหาร่างผู้สูญหาย ลึกลงไปประมาณ45 เมตร ก็พบร่างนอนคว่ำอยู่กับก้อนหิน ระหว่างที่พยายามนำร่างขึ้นมานั้น ก็เห็นคนคนหนึ่งมองหน้า ซึ่งเป็นคนแก่ สายตาเรียบเฉย ตนคิดว่าเป็นเงาของอะไรบางอย่าง แต่มองอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้เห็นเหมือนเดิมว่ายังมองอยู่ และก็อยู่ใกล้ๆกับศพ เรื่องราวที่ว่านี้ครับ ทีมงานได้ทำการพิสูจน์ ทิ้งทุ่นลงไปใต้น้ำ แล้วก็ใช้กล้องบันทึกใต้น้ำ แต่ว่าไม่มีใครบอกได้ว่า ถ้ำลั่นทมนั้น มีพิกัดอยู่แห่งใด ดังนั้นครับจึงเป็นเรื่องยากที่จะสามารถมองเห็นถ้ำลั่นทมได้ และเมื่อลึกลงไป ก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ชัด ทั้งนี้ครับครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านชาวบ้านยังเล่ากันอีกว่าถ้ำลั่นทมนั้นมีเรื่องราวเล่าต่อกันมาว่า มีผัวเมียคู่หนึ่ง พ่อแม่ไม่ให้แต่งงานด้วยกัน จึงหนีไปอยู่ในถ้ำแต่ว่าเมื่อผู้ชายมีแฟนใหม่ ผู้หญิงเลยผูกคอในถ้ำนั้น ร้องโหยหวนทุกระทม แต่ทว่าครับก็ย่อมเป็นเพียงคำบอกเล่า ท่านผู้ชมครับทีมนักประดาน้ำได้ทำการพิสูจน์ลงไปใต้น้ำแต่ก็ไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็เป็นอันตราย ทำให้ต้องยุติการพิสูจน์ ดังนั้นเบื้องต้นนี้ครับยังคงไม่เจอสิ่งลี้ลับ แต่ทว่าครั้งต่อไป อาจจะพิสูจน์ให้เห็นกันให้แน่ชัด ว่าใต้น้ำแห่งนี้นั้น มีถ้ำลั่นทมที่มีเรื่องราวอาถรรพ์อยู่จริงหรือไม่ ท่านผู้ชมทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคนครับ ใครที่เคยได้รับฟังหรือว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องเล่าอาถรรพ์เกี่ยวกับเขื่อนศรีนครินทร์กันมาบ้างและก็ถ้ำลั่นทม ท่านสามารถมาบอกกันได้นะครับ แล้วยิ่งจะเป็นการดีเลยนะครับถ้าหากว่าท่านเคยได้รับฟังจากคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนในพื้นที่ท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเคยได้ยินก็ได้นะครับท่านอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปเที่ยวจากนั้นอาจจะถามแม่ค้าหรือว่าได้ยินชาวบ้านเขาเล่าขานกันมา ลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าท่านนั้นได้ยินไว้ว่าอย่างไร มีทั้งเรื่องราวของทหารแล้วก็มีทั้งเรื่องราวของคู่รักบ้างหรือไม่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และเมื่อไม่นานมานี้เองครับทุกท่านครอบครัวคนอ่านข่าวทุกคน ก็ได้มีการเจอร่างน้องมาวินแล้วนะครับ ซึ่งอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับทุกคนทุกท่าน การที่ทำให้เจอร่างน้องมาวินนั้นนอกจากจะได้เครื่องมือที่ล้ำหน้าเกี่ยวกับเครื่องสแกนใต้น้ำแล้ว ก็ยังมีการร่วมมือร่วมพลังของคนไทยที่ได้เข้ามาช่วยเหลือกันในณตรงนี้ครับ โดยทีมกู้ภัยต่างๆนะครับมีเป็นกว่า18ทีมเลยรวมทั้งหมดแล้วเกือบ200ชีวิตครับที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ทั้งยังมีทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้เกี่ยวข้องกันและทุกสื่อทุกสำนักข่าวที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยเหลือกันในการประชาสัมพันธ์ครับและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือประชาชนทุกคนทุกท่านที่ให้ความสำคัญและให้ความสนใจเกี่ยวกับข่าวน้องมาวินที่ได้หายลงไปในใต้เขื่อนศรีนครินทร์นี้ครับ ถ้ายังไงแล้วก็ครับคนอ่านข่าวขออนุญาตเป็นตัวแทนครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านในการกล่าวขอบพระคุณแล้วก็กล่าวแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้อง ที่สำคัญเป็นอย่างมากครับนั่นคือการกล่าวขอบพระคุณทุกหน่วยงานทุกทีมทุกสำนักทุกภาคส่วนที่เข้ามาช่วยเหลือและมีหน้าที่ตรงนี้ซึ่งได้ทำกันอย่างเต็มที่ขอกล่าวขอบพระคุณครับ เอาละครับทุกท่านครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับในเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติของเขื่อนลักษณะเป็นอย่างไรภูมิศาสตร์หรือว่าลักษณะของหินเป็นหินแกนดินเหนียว มีความลึกประมาณเท่าไหร่สร้างมากี่ปี สร้างมาตั้งแต่ปีอะไรพ.ศ.อะไร ทุกท่านครับซึ่งที่สำคัญนี่ก็ยังได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของเรื่องเล่าตำนานอาถรรพ์เร้นลับ ก็ได้มีทั้งสองเรื่องด้วยกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของทหารที่ได้ดำลงไปแล้วเจอร่างจากนั้นก็มีลักษณะเหมือนชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆกับร่างนั้น และยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเป็นคู่รัก ที่หนีไปอยู่ในถ้ำด้วยกันแต่ว่าด้านผู้ชายนั้นกลับไปมีใหม่ แล้วทำให้ผู้หญิงนั้น ทำการไม่ดีไม่ร้ายกับคอของตัวเองจนถึงขั้นลาลับจากโลกนี้ไป ทั้งสองเรื่องนี้นั้นครับเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่ได้เล่าสู่กันฟังครับ ดังนั้นเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง จึงเป็นเหตุทำให้คนอ่านข่าวเนี่ยมีการถามย้ำเสมอครับว่าใครที่เคยได้ยินเคยได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้กันมาบ้างไหม หรือว่าท่านได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องอื่นกันมาบ้างลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคนอ่านข่าวจะย้ำเสมอตั้งแต่ตอนต้นคลิปวิดีโอเลยเพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็จะได้พูดคุยกันจะได้ถามไถ่กันครับ ทีนี้ครับท่านผู้ชมทุกท่านถ้าหากว่าเราไม่ได้มองไปในเรื่องราวของความเชื่อเพียงอย่างเดียวแต่เรามองไปในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ด้วยว่าการที่เขาเล่ากันต่อๆมาเกี่ยวกับเรื่องราวตำนานลี้ลับอาถรรพ์เหล่านี้นั้นจะได้อะไรกันบ้างสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะ โดยส่วนตัวนะครับคนอ่านข่าวเนี่ยมีความเป็นกลางนะครับทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องราวของความเชื่อ แต่ถ้าจะมองไปในเรื่องราวของวิทยาศาสตร์แบบเน้นๆเลยนั่นก็คือทำให้คนที่ไปเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นวัยรุ่นซึ่งอาจจะมีความคึกคะนองมีความเลือดร้อนตามประสาของวัยรุ่นที่มีความแข็งแรง เมื่อเขานั้นครับได้รับฟังเกี่ยวกับตำนานลี้ลับอาถรรพ์เหล่านี้แน่นอนละครับก็จะเกิดเกี่ยวกับความกลัวเกี่ยวกับความไม่กล้าในการจะไปลบหลู่หรือว่าจะไปลองดีก็จะทำให้เขาเหล่านั้นเกิดสติและมีความประมาทไม่กล้าทำอะไรไปเรื่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทุกอย่างนั้นย่อมมีสองด้านเสมอ ดังนั้นครับบางคนที่เป็นวัยรุ่นแล้วอาจจะไม่ได้มีการกลั่นกรองหรือว่ามีการอบรมบ่มนิสัยในการดูแลเมื่อได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้นั้นก็อาจจะเกิดการคิดลองดีก็เป็นได้ครับ ดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญนะถ้าหากว่าไปเที่ยวเขื่อนหรือว่าไปเที่ยวน้ำตกอะไรแบบนี้ทุกท่านครับโปรดดูแลลูกหลานของท่านรวมถึงคนที่ท่านรักแล้วก็ห่วงใยกันให้ดีครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้นั้นอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ได้เกิดขึ้นดังนั้นครับถ้าไปเที่ยวกันหลายๆคนหลายๆกลุ่มก็เป็นหูเป็นตาให้กันนะครับทุกท่านครับคำว่าอุบัติเหตุนั้นไม่มีใครหรอกครับที่จะรู้ล่วงหน้าไม่อย่างนั้นครับจะไม่ถูกเรียกว่าอุบัติเหตุ แต่คำว่าประมาทนั้นทุกท่านครับคำนี้สามารถเลี่ยงได้ลบออกไปได้โดยการใช้คำว่าสติ ดังนั้นครับเราทำอะไรจะต้องมีสติให้มากเพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่ประมาทครับ นี่แหละครับทุกท่านเรื่องราวของความเชื่อนั้นไม่เชื่อก็ไม่ควรลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใครความเชื่อนั้นถ้าทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นกรุณาเชื่อไปเถอะครับแต่ว่าถ้าความเชื่อนั้นทำให้ชีวิตของเรานั้นเดือดร้อนหรือว่าทำให้ชีวิตของคนรอบกายของเรานั้นเดือดร้อนต้องพิจารณากันให้ดีนะครับว่าสิ่งที่เราเชื่อนั้นเป็นดีหรือว่าเป็นร้าย ก่อนจะรับฟังเนื้อหากันต่อไปนั้นครับกรุณากดไลค์และกดติดตามมาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับครอบครัวคนอ่านข่าว ซึ่งในลำดับถัดไปนั้นครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิดเห็นแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนั้นรอคอยเพราะว่าเป็นความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวซึ่งอาจจะมีความคิดเห็นของท่านนั้นปะปนอยู่ไปด้วยดังนั้นครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คนอ่านข่าวนั้นเน้นย้ำเสมอว่าให้มีการแสดงความคิดเห็นกันด้วย เพราะว่าความคิดเห็นของท่านอาจจะเป็นประโยชน์อาจจะดลจิตบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนั้นใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนสำหรับความคิดเห็นของคลิปวิดีโอนี้นั้นครับคนอ่านข่าวจะขออนุญาตหยิบยกความคิดเห็นมาจากคลิปวิดีโอที่ได้มีการเจอน้องมาวินแล้วครับ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอความคิดเห็นแบบเลื่อนภาพให้ทุกท่านได้ดูกันไปแบบเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ได้เห็นกันว่าความคิดเห็นของครอบครัวคนอ่านข่าวนั้นล้วนแล้วแต่จะเป็นไปในพลังบวกเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ครับ และไม่ว่าจะมีท่านไหนที่บอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้ที่ได้จากไป นี่ก็ถือว่าเป็นพลังบวกให้กับครอบครัวของน้องที่ได้จากไปครับ ถ้ายังไงก็ถือว่าคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ เป็นหนึ่งในแรงช่วยในการเยียวยาหัวอกจิตหัวอกใจของผู้เป็นแม่ครับและรวมถึงทั้งครอบครัว และก็เป็นหนึ่งในกำลังใจของผู้ที่ได้เข้าไปร่วมด้วยช่วยกันในเหตุการณ์นี้ทุกท่านเลยครับ นี่นะทุกท่านนะใครที่มีส่วนร่วมใครที่อยู่ในคอมเมนต์คนอ่านข่าวก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนครอบครัวคนอ่านข่าวทุกท่านในการกล่าวขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ร่วมกันแสดงความเสียใจและก็ร่วมกันแสดงคำขอบคุณกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยครับ เอาละครับทุกท่านครับก่อนจากกันนั้นครับกรุณาช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกับโลกใบนี้กดติดตามมาเป็นครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยกันและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้รับทราบการแจ้งเตือนข่าวสารสดใหม่ทุกครั้งเพราะว่าคนอ่านข่าวนั้นลงคลิปไม่ได้เป็นเวลาตายตัวครับซึ่งการกดกระดิ่งเอาไว้ก็จะทำให้แจ้งเตือนไปยังทุกท่านเวลาที่ได้มีการลงคลิปวิดีโอใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับสถานการณ์และได้รับชมเกี่ยวกับข่าวสารแบบทันท่วงทีครับ ที่นี่ TRNTV คนอ่านข่าวขอขอบพระคุณครับ